พม่าเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในความเป็นดินแดนแห่งพุทธศาสนา และมีวัดวาอารามที่เก่าแก่และมีคุณค่าทั้งทางศิลปกรรมและโบราณคดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในนครย่างกุ้ง มัณฑะเลย์ หรือเมืองเก่าแก่อย่างพุกาม ในยุคที่รัฐบาลพม่าเดินหน้าเปิดประเทศเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยและเสรีนิยมเช่นเวลานี้ พุทธศาสนาจึงเป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญที่นานาชาติให้ความสนใจ ไม่เฉพาะในด้านการท่องเที่ยวชมความงามของโบราณสถานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงธุรกิจใหม่ล่าสุดอย่างสถานปฏิบัติธรรมอีกด้วย
But for Cole, part of that experience is being in Myanmar,
ศูนย์ฝึก สมาธิมหาสีเป็นหนึ่ง ในศูนย์ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงที่สุด ของพม่าในหมู่ชาวต่างชาติ
in what she calls a completely different world,
โดย เฉพาะชาวยุโรปและอเมริกา
with more tourists.
ซึ่งกำลังหันมาสนใจการศึกษาในด้านจิตวิญญาณและศาสนา โดยเฉพาะ
Overwhelmingly Buddhist, the fabric of Myanmar society revolves around its hundreds of thousands of monks.
พุทธศาสนา ศูนย์ฝึกสมาธิแห่งนี้ ก่อตั้งโดยพระภิกษุผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในพม่า และมีสาขากว่า 50 แห่งทั่วโลก แต่ในแต่ละปี
Not necessarily where you'd expect to see an American Christian.
นักท่องเที่ยว จำนวนหลายพันคนก็ยังคงเดินทางมายังศูนย์มหาสี
But 23-year-old Kim Cole says she's here for a spiritual vacation.
ในพม่า เพื่อสัมผัสบรรยากาศของการปฏิบัติตนตามวิถีพุทธอย่างแท้จริง
One of the things that drew me to Myanmar was this notion of a country that was lost.
10 hours of meditation a day at the Mahasi Center helps clear her mind, she says,
ผู้ที่มา ปฏิบัติธรรมใน ศูนย์ฝึกสมาธิ มหาสีจะต้องปฏิบัติ ตามกฎระเบียบของที่นี่อย่าง
although it's not easy.
I've had a lot of difficulty
เคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคนจะ
keeping focused.
ต้องตื่นตั้งแต่เวลา
Cole is one of an increasing number of tourists, spiritual and sightseeing,
3 นาฬิกา และไม่เข้า นอนจนกว่าจะถึงเวลา 23 นาฬิกา
flooding to Myanmar since it started to open up,
โดยใน แต่ละวัน ผู้ปฏิบัติธรรม จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียวเพื่อนั่งสมาธิสำรวจ
unwilling to visit when the military was in control just a year and a half ago.
จิตใจและความคิดของตนเอง
I live
ส่วนพระภิกษุในศูนย์จะเป็นผู้คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆในการ
Not necessarily where you'd expect to see an American Christian.
ทำสมาธิเป็นบางเวลาเท่านั้น
But 23. But for Cole, part of that experience is being in Myanmar,
อย่างไร ก็ตามกระแสความนิยมในการมา ปฏิบัติธรรมในพม่า อาจจะคงอยู่
in what she calls a completely different world.
ไม่นานนัก เนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วน ใหญ่ที่มาฝึก
With more tourists coming every year,
สมาธิที่ศูนย์ มหาสีกล่าวว่า
she's not alone.
พวกเขาเลือกมาเรียนการทำสมาธิที่นี่เนื่องจากพม่า
Paula Hancox, CNN,
เป็นประเทศที่สงบและยังบริสุทธิ์ต่อการพัฒนาแบบทุนนิยม
Yangon, Myanmar.
ซึ่งเสน่ห์ทางจิตวิญญาณแบบดั้งเดิมของพม่าที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนี้กำลังเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเจริญทางวัตถุ ซึ่งมาพร้อมกับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลในปัจจุบัน